สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The People Show ค่ะ เจอกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สดๆ แบบนี้นะคะ
ครับ
เจอกับไหมแล้วก็พี่เป้ค่ะ
เออท่านผู้ชมฮะเอ่อในยุคปัจจุบันเองเนี่ยภัยมิจฉาชีพนี่มาเรียกว่าทุกรูปแบบจริงๆนะ
อืม ค่ะ ใช่ เมื่อก่อนนะคะ เราก็จะต้องกลัวเวลาโจรขึ้นบ้าน ขโมยยกทีวงทีวีเดี๋ยวนี้ก็มาทางโทรศัพท์
ใช่ครับ โอ้โฮ
แต่ว่าแบบพื้นฐานเลยที่เดี๋ยวนี้เรายังเจอกันอยู่ แล้วก็ต้องเตือนภัยแล้วก็ต้องระวังนะคะ
ครับ
ล่าสุดเลยค่ะ เคสนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็คือยืนคุยกำลังเตรียมตัวที่จะโทรศัพท์อยู่นะคะอยู่ในที่สาธารณะเลยค่ะ
อืมๆๆ
ริมถนนย่านบางแค
ครับ
อยู่ดีๆเนี่ยนะคะ ก็มีคนค่ะเนี่ยเดี๋ยวดูคลิปไปพร้อมกันเลยค่ะกำลังยืนอยู่นะคะ
นี่ไหนๆๆๆ
แล้วก็มีคนค่ะ วิ่งฉกกระเป๋าแล้วขึ้นรถเมล์อย่างรวดเร็ว
เฮ้ย อาอย่างงี้เลยเหร
ใช่
อย่องๆมาปุ๊บหยิบปั๊บรถเมล์มาพอดีวิ่งขึ้นรถเมล์เจ้าตัวก็ยังไม่รู้ตัวเลย
อืม ใช่ แล้วปรากฏว่าผู้เสียหายนี่นะคะ ก็เข้าแจ้งความที่สน.หลักสองค่ะ ขอให้เจ้าหน้าที่ช่วย เมื่อก่อนอะถ้าถ้าเป็นสมัยใหม่ตอนอยู่ต่างจังหวัดอะจะมีคนเตือนว่าเวลาอยู่ริมถนนอะอย่าคุยโทรศัพท์
โอ้โฮ ตายๆ
เพราะมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็โฉบไปเลยอ่า
ใช่เดี๋ยวกระชากเออเฮ้ยนี่คนทำผู้หญิงด้วยนะ
ใช่ บางทีเขาไม่รู้ตัวไงอาศัยจังหวะเผลอ
ใช่ไหม นี่นี่ผมว่าเจ้าของคงแบบเอ๊ะฉันไปลืมกระเป๋าไว้ที่ไหนนะเอ๊ะฉันว่าฉันก็หยิบมาฉันก็วางไว้ตรงนี้เอ๊ะไปลืมที่ห้องน้ำหรือเมื่อกี้ไปไปวางไว้เก้าอี้ไหนหรือเปล่าผมว่าแกก็คงต้องเดินหาสักพักหนึ่งอะว่าเอ๊ะฉันว่าฉันถือออกมานะถูกไหม
ใช่ เพราะว่าใส่จังหวะเผลอ
ถูกไหม <chuckles> โอ๊ยตาย
ในขณะที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่นะคะ ก็เข้าของแล้วก็เงินทองต่างๆนะคะ ก็หลายบาทเหมือนกันเห็นบอกเนาะ ก็เลยแจ้งความ
นี่ ดีที่มีกล้องวงจรปิดนะนี่ถ้าไม่มีเนี่ยนะก็คงยังคิดไม่ออกว่าฉันไปลืมไว้ที่ไหนเนี่ย
คือ
<chuckles>
คนหยิบอะเจ๊เขาเรียกว่าเจ๊เจ๊ก็คงแบบเล็งแล้วว่าถ้าเผลอปั๊บก็ฉกไปเลยอะไรเงี้ย
เออ อืม
ก็ต้องระวังนะคะ
เนาะคือคือโอเคเรารู้ว่าแนวเนี่ยก็ยังมีโดยเฉพาะแบบเวลาอยู่ในห้าง
อืม
ใช่ไหมนั่งกินข้าวอยู่เนาะ
เผลอๆแล้วก็ฟึบ
แล้วก็แบบสะพายโดยเฉพาะของผู้หญิงอะ
อืม
สะพายกระเป๋าพาดเอาไว้ที่เก้าอี้แล้วก็มาลักษณะแบบเนี้ยเยอะท่านผู้ชมต้องระวังนะ
ใช่ ใช่ค่ะ การล้วงกระเป๋ากรีดกระเป๋าก็ยังมีอยู่นะคะอันนี้ก็ต้องระวังใช
มีอยู่มีอยู่ อื่ มนะอันนี้เป็นแบบเบสิกดั้งเดิม
และในแบบช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยเวลาเราไปไหนเงี้ยเราก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับอืมแล้วก็ถ้าเดี๋ยวเนี้ยถ้าเป็นขบวนการนะตำรวจเขาก็จับได้เยอะนะประเภทที่แบบมาจากประเทศเพื่อนบ้านอะ
อืม เออ อ่าจับปุ๊บสาวปั๊บนะ
เออไม่คือคือวิธีการของเขาอะเขามาเขาแบบหยิบเสร็จเขาส่งต่อไง
เออเหมือนในหนังเลย
เออส่งต่อแล้วเราแบบเฮ้ยเธอเอาของฉันไปใช่ไหม
เปล่านี่ล้วงปั๊บไม่เจอ
ไหนดูสิ อาไปแล้ว
อื
เออนี่ต้องระวังนะครับท่านผู้ชมครับ
ม ค่ะ